สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ A Day Superbike หนึ่งหกแปด นะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่นะฮะ มานำเสนอเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ มันคือ Kawasaki Versys นะครับ คันนี้แต่งเต็มเลยนะครับ คันนี้พร้อมออกทริปนะครับ ต้องบอกเลยว่าของแต่งนี่เจ้าของเดิมใส่มาแบบเต็มๆเลยนะฮะ ท่านใดหา Versys หกห้าศูนย์ ออกทริปอยู่ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งคันที่ผมภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับ ของแต่งไล่กันเลยนะครับ ข้างบนชิวหน้าแต่งนะครับอ่ะฮะการ์ดแฮนด์นะฮะซ้ายขวาของแต่งนะครับ พร้อมกับข้างบนก็จะเป็นพวกบาร์จับโทรศัพท์ตรงนี้นะฮะ บาร์จับโทรศัพท์อ่ะเป็นบาร์ตรงนี้นะครับอ่ะของแต่งหมดเลยนะฮะ การลื่นถังนะครับมีให้ แล้วก็ในส่วนของข้างหน้านะฮะหล่อมากครับ โคมไฟหน้านะฮะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับอ่ะขออนุญาตเปิดให้ดูเลยนะครับนะครับโคตรหล่อครับอ่ะฮะดูครับหล่อมาก ไฟสปอตไลท์หน้านะครับอ่ะฮะ นะฮะสี่ดวงนะครับอ่ะฮะสวยงามไฟตัดหมอกนะฮะถือว่าใช้งานได้ดีเยี่ยมเลยนะฮะ เบรกหน้านะครับอ่ะขอปิดก่อนเดี๋ยวแบตหมดนะครับอ่ะฮะ อ่ะเลขไมล์สองหมื่นหนึ่งนะครับเพื่อนๆอ่ะฮะ โอเคต่อกันเลยนะครับข้างล่างก็จะมีพวกกันล้มนะฮะกันล้มเครื่องนะฮะการ์ดหม้อน้ำให้นะครับสวยงามแข้งเครื่องสวยใสนะครับโช้คเดิมนะฮะ ปี๊บหลังสามใบนะครับเพื่อนๆพร้อมออกทริปเลยนะฮะพร้อมกับที่พิงหลังสำหรับคนซ้อนนะครับ นะฮะไฮไลท์ตรงนี้นะครับป้ายทะเบียนนะครับแถมให้เลยนะฮะสี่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 แถมให้เลยนะครับก่อนเพื่อนๆไม่แยกออกนะครับนี่ฮะแยกออกก็ได้หลายหลายบาทแต่ ผมแถมฟรีให้ไปเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ สวยงามนะครับรถคันนี้ ขออนุญาตสตาร์ทหน่อย ท่อเดิมนะครับ ดิสเบรกหลังอยู่ครบนะฮะ ดิสเบรกหน้านะครับนะฮะ สวยงามนะครับท่านใดหาอยู่นี่บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับฝั่งซ้ายก็สวยงามนะฮะดำเขียวโคตรหล่อครับอ้อมีตีนเป็ดด้วยนะครับสำหรับขาตั้งเดี่ยวนะครับ โซ่สเตอร์เต็มๆนะครับ ท่านใดหา Versys หกห้าศูนย์ อยู่คันนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาดมีปากนกด้วยนะครับผมลืมพูดเมื่อกี้นะครับปากนกของแต่งนะครับ เพิ่มความหล่อเข้าไปนะฮะ สีเดิมจากโรงงานนะครับคันนี้ครับนะฮะรถสวยประวัติดีนะครับ เจ้าของเดิมดูแลดูแลรักษาอย่างดีครับคันนี้ครับ ท่านใดชอบใจอยากจะได้ Versys สักคันหนึ่งคันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับเพื่อนๆโอเคนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คันต่อไปนะฮะวันนี้สวัสดีครับ